โอเคครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม YewYN ตอนนี้นะครับมาอยู่กันใน WarZ Server นมโตซีนะครับทุกคน ซึ่งสำหรับเซิร์ฟนี้นะครับทุกคนนมโตซีเนี่ยเป็นแนวเปิดกล่องลูกซองคินะครับทุกคนซองคินั่นแหละก็ของโปรโมชั่นหลักนะครับก็จะมีเป็นตามนี้เลยทุกคนมีเป็นเซตห้าสิบนะครับเก้าสิบได้เป็นกล่องเพิ่มเติมมาแล้วก็หนึ่งร้อยห้าสิบเป็นกระเป๋านะครับกับเซตนะครับทุกคนส่วนตัวละครเนี่ยมีเป็นห้าสิบ สามร้อยแล้วก็ห้าร้อยนะครับส่วนที่เหลือก็จะเป็นชื่อสีชื่อไทยทุกคนก็อย่างที่บอกไปครับว่าเป็นแนวเปิดกล่องลูกซองคิซึ่งของในกล่องนะครับก็จะมีเกรดต่างๆตามนี้นะครับทุกคนมีเป็นกระเป๋าห้าสิบของเกลือนะฮะแล้วก็ เอ็กซ์ แอล นะครับแล้วก็ สอง เอ็กซ์ แอล และเซตที่ดีสุดในเซิร์ฟนี้นะครับก็คือเซต สาม เอ็กซ์ แอล ลูกซองคินั่นเองนะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับของในกล่องเซิร์ฟนี้นะครับและถัดมาก็จะเป็นตัวละครเช่านะครับทุกคนส่วนถัดมาก็จะเป็นนี่ครับดาวเช่าและสุดท้ายนะครับทุกคนคือตัวละครสั่งทำห้าร้อยซึ่งตัวละครสั่งทำห้าร้อยเนี่ยเป็นตัวละครที่ดีที่สุดในเซิร์ฟนะครับส่วนตัวละครที่รองจากตัวละครเนี้ยก็จะเป็นตัวละครห้าร้อยนะครับทุกคนประมาณนี้ทุกคนส่วนนี้เป็นพวกชื่อสีนะครับว่าเราสามารถเปลี่ยนเป็นชื่อไหนได้บ้างนะครับทุกคนก็ประมาณนี้ทุกคนโอเคส่วนของตามมามีไหมครับมีครับทุกคนนี่ฮะอันนี้คือของตาม <laughs> ไอ้เหี้ยลิ้นพันอันนี้คือของตามคนทำคลิปมานะครับทุกคนก็จะได้รับเป็นเซตนี้นะครับคนละห้าเซตพร้อมกับตัวละครนี้นะครับทุกคนนะฮะพอแล้วเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์กลุ่มของเซิร์ฟนมโตซีไว้ให้ใต้คลิปนะครับเออชัดถ้อยชัดคำของตามมากูพูดชัดถ้อยชัดคำแล้วนะโอเคมาเดี๋ยวนี้จะผ่านอีกรอบนึงเราขออนุญาตดูเลยครับทุกคนซึ่งวันนี้ผมมาตัวละครนี้ก็คือตัวละครเส้นบอกเลยว่าตัวนี้นะครับเป็นตัวสั่งทำใน ไอ ดี ผมเออก็ก่อนจะไปบวกเนี่ยก็นะครับขออนุญาตไปเปิดกล่องหน่อยละกันผมอยากรู้ว่าเปิดกล่องเนี่ยแบบว่าเออ rate ผมมันจะโดนดีสักประมาณไหนเท่าไหร่เชียวทุกคนนะครับไปฮะ ซึ่งผมบอกกันเลยว่าเดี๋ยวผมดูก่อนผมดูเนี่ยผมเจอสตรีมเมอร์คนหนึ่งอ้าวค้างไปซะแล้วนะครับมีคน stream อยู่ซึ่งว่าค่ะแบบเออจะไปเรียกกับสตรีมเมอร์ซะหน่อยกลายเป็นว่าค้างไปซะแล้วทุกคนเดี๋ยวลอง refresh ดิค้างจริงปะวะ ค้างเหรอ พ่อหนุ่มค้างว่ะ
ก็มา กูยิง
โอ้โหไม่อยู่ทุกคนคือแตกทีซึมเลยว่าน่าจะแตกดูดูดูทรงนี้แล้วแตกแน่ๆครับผมอุ้ยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว อ๋อผมตกใจ spawn protection คือถ้ามี protect นี่คือวิ่งเร็วขนาดนี้เหรอหรือว่าตัวละครผมมันมันมันเร็วปกติอย่างงี้วะโอ้โห เดี๋ยวผมขออ่านอีกรอบนึงดิผมขออ่านอีกรอบนึงสิอ่า กระเป๋าเก้าสิบผมว่าเดี๋ยวผมลงให้มัน warm มือ warm warm มือ warm ตีนก่อนไหมเออไอ้เหี้ยผมว่าผมจะลงเซต เอ็กซ์ แอล ก่อนนะเป็นลูกซองก่อนแล้วค่อยแบบว่าไปลงเซตใหญ่นะกระเป๋า โอเค ตัวละครผมบวกเท่าไหร่มาทุกคนตัวละครเนี่ยวิ่งไวเท่าไหร่วะไอ้เหี้ยลงมาจูดเลยสัตว์เมื่อกี้เย็ดเข้ยิ่งกว่าจูดเบลลิงแฮมนะครับวิ่งไวโอ้โห หกสิบห้านะครับก็คือตอนแรกนึกว่ามี def หรือว่า protect ช่วยวิ่งไวที่ไหนได้คือปกตินะครับทุกคนแสดงว่าตัวอื่นก็น่าจะวิ่งไวเหมือนกันนะครับโอเค เอ้ย XXL สาม เอ็กซ์ แอล นะครับเปิดไม่ยากนะครับทุกคน สาม เอ็กซ์ แอล เปิดไม่ยากทุกคนแป๊บเดียวได้นะครับผมบอกเลยว่าเปิดชิวๆอะนะครับมาเดี๋ยวผมขอเปิดกล่องรัวๆนะครับก็เอาให้หมดเลยครับสามสิบกล่องมาดูซิว่าสามสิบกว่ากล่องเนี่ยประมาณกี่บาทนะพันบาทปะ น่าใช่แหละโอเคสามสิบกล่องอ๋อประมาณห้าร้อยบาทเนี่ยผมจะได้เซ็ต สาม เอ็กซ์ แอล มาโดยรวมประมาณกี่เซตนะครับทุกคนมาดูซินะครับซึ่งรู้สึกว่าถ้าจะออกมายากดูจากทรงแล้วนะครับเพราะว่าเห็นไหมเปิดมาชิ้นที่เท่าไหร่ก็ออกนะครับทุกคนแป๊บเดียวโอเคเรามาเรียนรู้นะครับว่าได้ สาม เอ็กซ์ แอล กี่ชิ้นนะครับทุกคน เออไอ้เหี้ยเหมือนจะไม่ยากนะเหมือนจะนะ <laughs> พอดีเป๊ะนะครับเติมไปห้าร้อยผมดวงเกลือหรือยังไงไม่รู้นะครับได้มาเซตเดียวพอดีเป๊ะเดะโชะเลยนะครับทุกคนก็คือโอ้โหไอ้เหี้ยกูเปิดมาสามสิบสองกล่องได้เซตเซตเดียวก็คืออ่ะสามคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของสามสิบสองประมาณ เก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ก็ตีไป เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือ rate ของผมที่ผมเปิดนะไม่รู้ว่าอย่างที่บอกไปครับว่า rate ของผมนะไม่ใช่ rate ของกล่องไม่รู้ว่ากล่องเนี่ย rate กี่เปอร์เซ็นต์แต่ผมเปิดไปประมาณสามสิบสองกล่องเนี่ยก็คือ rate ประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าออกมาแค่สามชิ้นทุกคนโอ้โหแล้วพอดีมากนะหัวตัวปืนไอ้เหี้ยเรียงกันพร้อมเลยทุกคนแม่งเรียงสวยยิ่งกว่าข้าวโพดนะครับโอ้โห โอเคเดี๋ยวผมจะขออนุญาตนะครับลงเป็นลูกซองไป warm เล่นเลยแล้วกันนะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะไม่อยากลงห้าสิบ ห้าสิบเป็น snipe อ่ะเออเข้าใจปะห้าสิบเป็น snipe ทุกคนเราจะต้องลงเป็นแบบว่าหนึ่งร้อยห้าสิบกับ เอ็กซ์ แอล ต้องดูว่าอันไหนดีกว่ากันนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ อันนี้คือหนึ่งร้อยห้าสิบเนาะอันนี้คือ เอ็กซ์ แอล ผมจะมาเทียบเกรดก่อนว่าอันไหนมันดีกว่ากันนะครับแต่เขามีเขียนบอกอยู่นี่ว่าแต่ผมไม่ได้จำนะ <laughs> นี่อ๋อก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบดีกว่านะครับหนึ่งร้อยห้าสิบดีกว่างั้นผมขอลง เอ็กซ์ แอล ไป warm ก่อนแล้วกันนะครับ เอ็กซ์ แอล โอเคลงของกากสุดก่อนแล้วค่อยๆไล่ระดับไปนะครับไปฮะทุกคนกูพร้อมแล้วไอสัตว์แค่แหละมาทุกคนบังเกอร์พร้อมไกลพร้อมใจพร้อมเราทำได้นะครับ แต่วันนี้คือผมไม่มีเดฟด้วยแค่แหละไม่มีเดฟกระสุนจำกัดหรือเปล่าลองเอายิงดิ โอเคกระสุนเตรียมเองเอ้าไม่ใช่ลูกซองบ่แสดงว่าลูกซองนี่มีแค่ร้อยห้าสิบใช่ไหมทุกคนหรือว่าอ๋อ มีแค่ร้อยห้าสิบขึ้นไปผมอยาก warm ลูกซองขึ้นไปนะก็เดี๋ยวเอาเป็นร้อยห้าสิบเลยซึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยมันได้กระเป๋าอยู่แล้วแล้วก็ใส่กระเป๋าดิรอเฮียเลยอะนะครับใครว่าจะไม่ใส่ว่ากระเป๋าเนี่ยนะครับมากระสุนนี่น่าจะกดซื้อได้นะผมคิดว่านะเพราะว่ามัน มีจำกัดไงนะครับ ส่วนน้ำวิ่งจำกัดเป็นน้ำวิ่งน้ำวิ่งน้ำวิ่ง น้ำวิ่งไม่จำกัดนะครับทุกคนโอ้โหอย่างนี้ก็เข้าทางเลยครับทุกคนไปขออนุญาตไปบวกเลยแล้วกันนะครับก็ถือว่าเป็นการเปิดกล่องให้ดูตอนนี้คือโอ้โหเกิดแล้วว่ะสตรีมเมอร์ผู้นี้นะครับ ผมไม่มั่นใจว่าสตรีมเมอร์คนนี้ใช่แอดมินหรือเปล่านะครับทุกคนหรือเป็นสตรีมเมอร์เฉยๆนะคนนี้นะแต่คือบอกเลยว่า คือเขามา stream อะแล้วเขาบอกว่าอยู่มาวันนี้ก็คือมารอล่ากูแหละเออแค่แหละนะครับเขามารอล่าผมนะครับก็บอกเลยว่าไม่ใช่เด็กถิ่นแล้วเช็คอินได้ไหมล่ะเออแค่แหละ <laughs> สิบกว่าคนทุกคนมาผมลงละ ตอนแรกเขายังเปิดกล้องอยู่เลยเว้ยสักพักพอแตกที่ปิดกล้องเลยเฮียโอ้โหแล้วคือเขาเต็มเป็นร้อยอ่ะคือกะอยู่ยาวเลยไงนะครับนี่ไงกะอยู่ยาว
ผมเอาตัวอาร์มเอ็กดีกว่า
แล้วกูมาละ
เฮ้ยยิวมาแล้วเว้ยยิวมาแล้วเว้ยยิว
แล้วกูมาแล้วกูวิ่งมาแล้วปกติผมเนี่ยไหมทุกคนผมเลือกโปรติกเป็นสีเขียวนะครับ
ยิวได้ไม่เป็น
อ่าฮะ
จริง
ปากดีไอ้แก
มันเล่นไม่ค่อยเป็นมันกาก
โอ้ยเฮียนี่มันดินทาระยะเผาขน มันดินทาระยะเผาขนเลยนี่หว่า แม่งนินทาระยะเผาขนนะครับ
ของครับแบน
แม่งนินทีนินทันที
แบนนะแบนนะแบนนะ
แม่งนินทาระยะเผาขนนะครับ
ครับ
สรุปว่าคนที่คือแอดมินจริงๆทุกคนคนนี้นะครับแอดมินนะครับมาดิ
ขออนุญาตแบน
แล้วมันมานินทายูระยะเผาขนไงอายุก็ใส่ดิ ตายซะนรกมึงอะไอ้เหี้ยไม่ต้องสนใจหรอก
ซื้อตัวหัว
สาม เอ็กซ์ แอล เลยเหรอสาม เอ็กซ์ แอล เลยเหรอโอ้โห สาม เอ็กซ์ แอล เลยเหรอ
ไม่ทักครับ
เดี๋ยวไม่ใช่
นั่งทำไอ้เหี้ยอะไรยิวทำไรเฮ้ยยิวเปิด
มาดิครับก็มาดิกูมีตีแค่แหละกูมีตี
เปิดโตยิวเปิดโตไม่ได้แล้ว
โอ้โหแล้วแล้วตัวละครผมเป็นโคตรพริ้วนะครับต่างทำ บอกเลยแล้วผมแบบว่ามีสี protect ให้เลือกนะคือสีเขียวสีแดงสีน้ำเงินบ้างผมเลือกสีเขียวมา
เปิดมากูเนี่ย
protect มีหรือไม่มีไม่รู้โคตรเนียนอะนะครับ
อยากเล่นกับพี่หมีสายการบิน
ตีกูแตกเหรอเดี๋ยวกูเปลี่ยนเซตก่อนนะผมรู้สึกว่าแม่งเล่นสาม เอ็กซ์ แอล เต็มเลย แต่ผมเห็นมันผ่านนะเซตสาม เอ็กซ์ แอล เนี่ยราคาประมาณเก้าสิบบาทบ้างถ้าผมดูมันผ่านนะกูเปลี่ยนเซตก่อนไม่ไหวละแล้วกูมีแค่สามเซตไง สู้จิบตาแต่อย่างกับพี่ไอ้น้อง มันสาม เอ็กซ์ แอล เต็มเลยน้องไอ้ต้องสู้ดิวะ ไอ้น้อง เราไหวเปล่าเราอะโอ้โหตีกูมีเซตเควเลยเฮียไม่เป็นไร แม่งเล่นเซตเควเนี่ยทุกคนโอ้โหขอขอขอหยาบไปนะ ขอหยาบไปนะกูลง สาม เอ็กซ์ แอล กับ เอ็กซ์ แอล เมื่อกี้สอง เอ็กซ์ แอล เงี้ย ตีกูไม่มีใครลงเฮียเลย ไปครับ ขอดู stream นี่แอดมินอยู่บนตึกร้อยห้าสิบ เนี่ยกูเจ็ดบินแล้วไงสองคลิกไงแล้วกูสองคลิกไง
ใจคอจะเล่นทำอย่างเดียวเลยว่าใจคอจะเล่นทำอย่างเดียวเลย
เอ้ยโอ้โหทุกทางน้องทุกทางน้องทุกทางทุกทางทุกทางบอกเลยทุกทาง
เออเออขอโทษเฮ้ย โทษ
เอ้าเฮียมึงไปตากระสุนกูตาย
ยิวกะยิวตัวฟรีเว้ยยิวไม่ได้ไม่เป็นยิวมันตัวฟรีเว้ยอย่าไปกลัว
ยิงมาตัวฟรีมันมาด่ากูแล้วคนอีกแล้วอะ
ยิวยิวยิวฟรี
เอ้ยมึงด่ากูไกลๆได้เปล่าเผาขนเลยเหรอ ว่าลงมีตัวสีน้ำเงินดีกว่าตัวสีน้ำเงินไม่มีพวกครับสีน้ำเงินเนี่ย
ไอพี่ชายพี่เจ้าจะเล่นตะวันไหนล่ะ คนอื่นเขาก็สีทองเหมือนกันนะ
แล้วกูมา
พี่โดนสาวสาวนั่นน่ะ
แต่ตัวละครผมว่าได้เปรียบตรงที่วิ่งไวอะผมว่านะเอาที่กูแตกเหรอโอ้โหไอเด็กเคียนี่แม่งเซ็ตก็ไม่ลง skill ของอีก <laughs> เอาแตกเก็บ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 เออ หารกันหารกันเนาะเอากูไม่ได้สักชิ้นเลยเฮียโอ้ กูนึกว่ากูได้หัว
สามแก้วแตกค่ะ
ต้องขอบคุณกูนะ
ไอ้เหี้ยยิวโดนกูล้านแบบมาคว้ากันไอ้ยิวยืนยืนวัดกันมาแล้วยิวโดนกูล้าน
อืมไอ้เฮีย ภูมิใจยี่นี่ภูมิใจกันแหละดูภูมิใจนะ
ผมมีเหี้ยอะไรเป็นเด็ก เดินกูเยี่ยยิวอ่ะ
<laughs> ร้องเด็กเดิน
มันใช่ไหมน้อง
อ๋อ protect อ๋อ protect อ๋อ
อ้าว โอ้โห
protect มันไม่เห็นอยู่แล้ววะอ๋อสรุป protect คือไม่เห็นอยู่แล้วครับกูถึงว่ากูเป็นของตัวเอง
เอ็นจอยครับ
enjoy ครับผม <laughs> เย่จอยคุยเลยสัตว์เฮ้ยไอ้ที่บ้า TikTok ไอ้สัตว์
เฮ้ยไอ้แม่งถึกอ่ะไอ้เหี้ยกูตาย
อุ้ยเราไป
ฝีมือครับฝีมือครับฝีมือครับ
ยิงเปิดก๊อตป่ะเนี่ยยิงเข้าป่ะเนี่ยเอาดีๆดีๆเฮ้ยยิวเปิดก๊อตเว้ย
ตัวต่างทำครับน้องฝีมือครับฝีมือครับน้องร้องอะไรอ่ะ
เปิดเดฟไอ้เหี้ยยิงไม่ค่อยตาย
โอ้โหลองกูเปิดเดฟนะครับดูดิลองผมเปิดเดฟนะครับ
ยิงไม่โดนนะเปล่า
จริงจริงกูพูดจริงยิบโดนหรือเปล่า แม่งมาร้องผมเปิดเดฟโอ้ ฝีมือร้อยอ่ะอะไรแบบดงมาเดฟอ่ะเออเฮียมีสิบยาเดฟอ่ะไหมล่ะแม่ง
เฮ้ยไอ้ยิวโปยิวโปยิวหิวกู
อืมอยู่อยู่โอ้ยโอ้ยเฮียไอ้เฮียมือจริงมาฟักมาฟักมาฟักไปละไม่อยู่ละ โดนผมคันผมคันผมคันขาคันขาผมคันขาโอเคไหวคันละมา ไหวคันละ
ไอ้ยิวหินกูเอออยู่ได้เหี้ย หินไปน้องเห็นน้อง
เพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่เพื่อน
อ้าวไอ้คนนี้มันแตกคนนี้ว่าคนนี้ บวกแม่งดีกว่าคนนี้อย่างไรเอาคนที่แบบว่าเคยแตกดีกว่ามันจะเสียความมั่นใจเพราะมันเคยแตกไงเข้าใจปะ หัวทุกเม็ดหัวทุกเม็ด หัวเข่าเด้เฮีย
ไอ้ยิวขอโทษ
นั่นแหละไอ้มันคม
เยี่ยตัวเล่นหยุดเกินไปเยี่ยมอย่างทัน
กูโดนลุม โดนลุมหน้าลุมหลังเกือบตายนะครับ สั่งทำไงน้องไม่เออห้าร้อยบาทนี่คือต้องซื้อแล้วป่ะ
เอาคนเล่นมันกาก
ไอ้เหี้ยคือถ้ามึงหมดขนาดนี้มึงต้องซื้อเองแล้ว
ตาย
ไอ้เหี้ยนี่มันจะแอบเจ็บไม่เจ็บคอวะกูนี่เจ็บคอแทนเลยเหี้ย
แก่
มาดินรก ลากทุกเม็ดลากเหี้ยเลือดไหลเป็นเม็ด
ทำไหนไม่เนี่ย เอาเยี่ยเว็บมาสั่งทำคนอื่นมาเล่นอีกแล้ว
โอ้โหว่าจะเก่งกับเซตฟรีซะหน่อย <laughs> ว่าจะเก่งกับเซตฟรีโชว์คนดูซะหน่อยนี่ยังไม่ได้ฆ่าสักคนเลยนะไอ้ฆ่าไปสองตัว ไอ้สองตัวที่ว่านี่ไม่ใช่กากนะไอ้แกผมก็ไม่ได้ฆ่านะโดนลัดช็อตไปนะ
กูอะ
เฮีย
ไม่รู้พี่มีมันหมดอ่ะ
เยี่ยปุ่มหลุดไปตัดต่อปุ่มอยู่เยอะแม่เกือบตาย ปุ่มหลุด
นี่เก่งเซตฟรีนี่เก่งเซตฟรีเฮียมาดิแล้วกูเอารัวๆแล้วกูเก่งเซตฟรีแล้วมาสองหนึ่งใครจะสู้ล่ะ สามตัวอีกข้างหลัง
ไอ้ยิวมึงถึกกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาอยู่แล้วนะ
เอ้ย เออดีดีดีดำดีดำไปน้องดำไปผู้ดีผู้ดี
ขอโทษ ขอโทษว่ะ
ก็บอกอยู่ฝีมือร้อย
กูไม่ได้ขอโทษมึงตัด
เออฝีมือร้อยนะเนี่ยอันนี้ไม่ได้โกงนะ
พูดอะไรวะไอ้เหี้ยอยู่เหี้ยพูดมาก
มาลองมาลองเออมาลองโกงลองโกงฝีมือร้อยนะครับ
พูดมากไอ้เหี้ย
กูเพิ่งจะพูดบอกกูพูดมากนะ ไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์มึงวัดดิยิวยิวจะหนียิวไอ้ยิว
มึงจะวัดจะบทก็ได้บทอ่ะ
ขอกูขอโทษกูขอโทษไม่ห้าวละไม่ห้าวละ
เฮ้ยมึง เอฟ ซี มึงไม่ลงของเลยน้อง
ไอ้เหี้ยยิวยิงกันไก่ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงปากดีกูเลือกประยุทธ์ไอ้สัตว์
เอาโอเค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 เข้าไก่เว้ย
ไอ้ยูยิงไม่ได้สักตัวขออันฟอลโล่นะ
ฮะ
ยิงไม่ได้สักตัวขออันฟอลโล่
ไม่ตายไม่ตายไอ้ยิวมึงแดกอะไรเข้าไปวะ
นั่นแหละกินน้ำวิ่งก่อนแล้วกินน้ำวิ่งก่อน
ไอ้ยิวแดกอะไรเข้าไปทำไมอึดจังอ่ะ
ฝีมือครับปั๊มยาเร็วครับน้อง อะไรน้องไปที่เสียไปแล้วน้อง ไม่พูดปกติแล้วไอ้เหี้ยเอฟซีทำเสียงอย่างงี้
ใครเนี่ยเวฟตัวเดียวก็ไม่ไหวแล้ว
เอาละสิบก่อนมึง เอาละสิบไปเล่นก่อนร้อยสิบไปเล่นก่อนมึงเอาละสิบไปเล่นก่อน
ขออนุญาตทำเสียงเชื่อต่อ
เฮ้ยมึงไม่หาคนเขาตีเพิ่มมาน้อง
มันจะมีใครตี้กับเราอ่ะ
ไอ้ยิวไม่ออกสักทีขออันฟอลโล่
สวยสวย
ไอ้เหี้ยแม่งเลยเขียวไม่ได้ช่วยอะไรกูเลยเอาละเอาหลุดเลยโอ้โห ตีทีหลุดเลยเททีหลุดเลยครับเข้าใหม่ไปหนึ่งหลุดทั้งเซิร์ฟแม่หรือกูหลุดคนเดียว เอาแอดมินเปลี่ยนตัวดีกว่าแอดมินเปลี่ยนตัว นะครับ เดี๋ยวกูใส่แอดมินต่อไอ้อ๋อ ไอคนที่ลุมกูแอดมินนี่เองสวยตัว
ใครตี้กับพี่ยูมั่งใครตี้กับพี่ยูมั่ง
สวยไอตัวขาวอยู่คนเดียว
ตกเลยเหี้ยเวฟบังว่ะ
ไอตัวขาวอยู่คนเดียวแล้วกูมาแล้วกูมา
ตีไปบ้านไปเก็บของฟรีอ่ะ
ตีเพื่อไปเก็บของฟรีวะ
ตีไก่ครับ
ตีไก่ปะ
ไปตีไปตีกับมันแบบไปเก็บของฟรี
ไปเก็บของฟรีอะไรเงี้ยไปเก็บของฟรี
ได้เหรอวะ ได้
เก็บของฟรี เฮียพูด
ช่วยเก็บของนะ
ช่วยเก็บของก็อยากจะตีมากเลย
โอ้โหคือไม่ถึงไอ้เหี้ย
เวฟเปิดมองไอ้เหี้ย
เปิดมองคุยเลยครับเปิดมองคุยเลยครับ
ไอ้ยิงยิงได้ป่ะยิว
โอ้ยเยอะเยอะเยอะ
มาฟักมาฟักมาดิ
ขอโทษยิวขอโทษยิวไม่เอาแล้ว
เอารถตู้
เฮ้ยยิวยิงกำแพงเลย
เดี๋ยวอยู่กับแบกนี่แตกแตกแตกกูได้ น้องน้องของแตกน้องตามไปเอลแตกน้อง ไอไอไอเด็กปากแซบแตก
สวยไอ้ยิวโปไอ้เหี้ยไม่เลยละยิว
อ่าไม่ไม่เลิกลองกูเลิกจริงๆนะพลังประชารัฐกูเลิกจริงนะ มึงเตรียมเจอประยุทธ์ต่ออีกห้าปีแค่นั้นแหละ
ประชารัฐไม่เอาครับ
กูเอาแน่ถ้าไม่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 เลิกว่ากูเนี่ยไอ้เหี้ยตัวขาวเนี่ยกูเอาจริง
เหี้ยไอ้เหี้ยยิวโปไอ้เหี้ย
มึงเจอหน้าประยุทธ์แน่แค่นั้นแหละกูหัวคะแนนด้วย
เหี้ย
พี่ยูให้เลยกูช่วยหมดอะกูบอก
ไอ้ใช่เหี้ยยิวยิงกูตายกูจะเรียกตู่นั่นแหละ
เออเวลากูกูช่วยอีกเรื่องหนึ่ง
เหี้ย
แต่กูมาคิวแรกกูมาแล้วสับไปเอลแตก
ไอ้ยิวกูเลือกเพื่อนมึงอะดูตัวละครเพื่อนมึงกูเลือกเพื่อนมึงไอ้เหี้ยกูเลือกเพื่อนมึงไอ้ยิว มึงดูตัวละครเพื่อนมึง
วีละโต
อะไร พี่บอกยิงเหรอเนี่ย
ยิงมีที่อะไรล่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ยิวมึงเล่นชั้นหนึ่งดิ
ตัวละคร
ช่วยได้ช่วยได้
ไอ้ยิวคิดดิขอไฮไลท์ขอไฮไลท์
ขอไฮไลท์โอเคน้องไฮไลท์
ไอ้ยิวกูโดนยิว
ตายซะนรกใครโดนวะ
ไอ้ยิวไม่ช่วยไอ้ยิวไม่ช่วยพี่อะไร
เยอะเยอะ
เพื่อนร้อยสิบเพื่อน
ผมโดนผมโดน
กูโดนเหมือนกันเลยน้อง
สิมันลงยิงเต็มเลย
เฮ้ยแล้วมึงไปลงเซตอะไรน้อง โอเคโอเคคุยกันได้คุยกันได้เดี๋ยวเราเก็บเลยเราเก็บเลยเราเก็บเลยเดี๋ยวอิ่มแน่
มีผมเล่นแล้ว
เราเก็บเลยเราเก็บเลยอยู่ที่นี่ไม่มีไม่มีขาดทุน แล้วก็ไม่มีแล้วก็ไม่มีกำไรด้วยแค่แหละ
ไม่มีขาดทุนแล้วก็หมดตัวใช่ไหม
แน่นอน เฮ้ยไอ้เฮียตัวขาวไอ้เฮียปักแซบแดดตัวขาวน่ะ
เอากูได้ตับ
เฮ้ยมาแตกสับไอ้แตกดูดูดูโอ้โหโดนไม่ทันเลย
เอาเพื่อนเก็บกู
โอ้ไม่ไหววะของมาแตกฟรีนะเมื่อกี้
ได้ตับเดียวกูไม่เสียดายแล้วผมพอตอดมันได้อยู่
เอ้ยเอาไอ้บินก่อนไอ้บินก่อนไอ้ตัวดำอ่ะตัวห้าวอะครับเป้งอ่ะ
พอ
พอสะกิด ชิวๆแล้วกูขึ้นแล้วกูขึ้น
ขึ้นมาดิไหวหรอ
โอ้โห แตกแตกแล้วมาเก็บของแล้วมาเก็บของแล้วเก็บของเก็บใส่เก็บใส่
ไอ้ยิวโปไม่ได้ละ
ฝีมือครับฝีมือครับฝีมือร้อยครับ นี่แล้วกูตบเจ้าของเซิร์ฟอ่ะกูตบเจ้าของเซิร์ฟมึงคิดว่าไงอ่ะ เออไปเอาไปไป แล้วแล้วปืนแล้ว แล้วแล้วปืนกับตัวน้องปืนกับตัวไปไหนฮะ
มีหัวได้ตัวครับ
หาไม่เจอเฮีย
มีหัวได้ตัวครับมีหัวได้ตัวครับ
ฮะ มึงอ่ะอะไรนะโอ้โหเพิ่งกินเขาแตกมึงแตกสาระหิวของนะสองที่หิวของนะ นี่นี่ไอ้เชี่ยนี่นี่นี่ ยังดีได้คืนทุนมาหน่อย
ไม่ได้เอาแม็กซองมา
โอ้หลอนเลยหลอนเลย เอ้ยไอ้เชี่ยนี่มันลุมไปมันสามหนึ่งไงมันเข้าดงกันน่ะเซิร์งแม่งเลย เซิร์งแม่งเซิร์งแม่งถ้าหนีคือตุ๊ดหนีตุ๊ดนายหนีหนีมาหนีนะตุ๊ดนะ
โอ้ไม่โดน ยิงไม่โดนไม่ตาย
มีหัวและตัวครับ มีหัวสามเมตรกันและตัว
สิบเก้าแม็กซอง
พี่ยิวมันขึ้นมาแล้วพี่ยิว
ไหนอะ
มันนี่
มันโดนลงไปแล้ว
พี่โยครับ
กูได้แค่ตัวกูเก็บตัว
เลิฟเลิฟ
พี่อยู่หลังไอ้เหี้ยยิงไม่ปั๊มยาเลย
อ้าวฝีมือครับฝีมือครับ <laughs> ฝีมือฝีมือครับร้องเลยอะ
พี่เราตูจะตายแล้วพี่
หรือว่าตัวละครกูอาจจะเป็นตัวละครโกงที่แบบว่าแอดมินทำให้ผมวะ โอ้โห มันบอกอายุไม่ปั๊มยาเลยเออทุกคนผมว่านะตัวละครผมเนี่ยอาจจะไม่ธรรมดาอาจจะไม่ทางของแอดมินแบบว่าทำให้ผมแบบคลิปโกงอ่ะไอ้เหี้ยเพราะว่ามันพูดหลายรอบแล้วว่าเออไม่ปั๊มยาเลยแสดงว่าเออปกติมันมันน่าจะตายเร็วกว่านี้ทุกคน ว่าละนั่นก็จะแบบว่าแบบเออใช่แหละตัวละครกูเนี่ย ไม่ปั๊มยาเลยเอาจริงนะก็จริงที่มันบอกไม่ปั๊มยาเลย แต่ที่วิ่งไวเนี่ยผมว่าได้วิ่งเท่าตัวละครสั่งทำปกติแหละ หรือเปล่าวะเออหรือมันร้องมาเองว่าเออผมอาจจะตัวละครเท่าสั่งทำจริงๆก็ได้เพราะว่าไม่เคยเล่นไง ว่าไม่เคยเล่นสั่งทำจริงหรือเปล่าใช่ไหมเออมันพูดให้ผมแบบดูแย่หรือเปล่าเนี่ยเออใช่ปะไม่รู้ว่า <laughs> ไม่รู้ว่า เพราะตัวละครมันผมไม่รู้ตัวละครมันคือตัวละครโปรเก่าหรือสั่งทำเหมือนกันไงเพราะถ้ามันสั่งทำเหมือนกันเนี่ยก็เออโอเคแหละตัวละครกูโกงแต่ถ้าตัวละครมันเนี่ยไม่ใช่สั่งทำแสดงว่าผมฝีมือลอยให้ทุกคนถ้าตัวละครเป็นตัวละครโปรเก่าเงี้ยผมฝีมือลอยนะผมบอกเลย ฝีมือครับลองปั๊มยาไหมครับปั๊มยาไหมครับน้อง
โอเคโอเคโอเค
นี่นาฬิกาปลุก
มีหัวสามเอ็กซ์ของครับ
แสดงว่าชัดแล้วล่ะว่าชัดแล้วล่ะ
มีหัวมีหัวสามเอ็กซ์ตัว
ตัวอะไรเนี่ย
วิววิว ไอ้ล็อก
กู
กูแตก โอเคโอเค ยู เอฟ เค อยู่สัตว์กู เอฟ เค อยู่ไอ้เหี้ย เอฟ เค อยู่
มีหัวสามเอ็กซ์พันและตัวครับ
ยืนนิ่งเหรอจ๊ะ
มีหัวสามเอ็กซ์พันและตัวครับ
ต่อให้ต่อให้เมื่อกี้คันคันหัวคันหัว เออ
ยืนนิ่งทำอะไรเหรอจ๊ะ
เยอะ
หาหัวก่อนพี่จูเหี้ยขาดหัวขอโทษได้ไหมอ่ะ
กูเจ็บแต่แต่กูเจ็บแต่กูเจ็บคอแทนว่ะตอนเนี้ยกู
มีหัวสามเอ็กซ์พันและตัวครับ
จริงจริง
ไอ้เหี้ยจะไม่ต้องเจอกู
ตีไอ้สัตว์
คนไหนคนไหน
มีหัวสามเอ็กซ์พันและตัว
มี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 
สวัสดีตี
ว่าไงครับ
สวัสดีตี
ตีแว่นแล้ว
สวัสดีตีเพื่อนเลิฟใครมาได้ไอ้เหี้ยตีไหนเนี่ย
ว่าไงครับ
เพื่อน
จำได้ดินายมาเล่นรอเราแล้วเหรอ
มีหัวสามเอ็กซ์พันและตัว
เล่นในโพสดีกว่ามั้ง
ขอไปเปลี่ยนตัวละครสีดำก่อนได้ไหมพี่
ไปดิไปดิไปดิไปไปไป
เล่นโพสเล่นโพส
มีใครตึงๆบ้าง
พี่ยิวพี่ยิวพี่ยิว
มึงดูเทคกูด้วยพี่ยิว
อยากเจอแบบหนึ่งสี่
พี่ยิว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 
ผมขอไปเปลี่ยนตัวละครสีดำก่อนได้ไหม
เออรีบไปเปลี่ยนไปน้อง
เป็นไรวะโห
<laughs>
ลูกลูกแคท
แล้วกูไม่ตามแล้วกูไม่ตาม
โอนนะขอร้อยสิบได้เปล่า
พี่กูแดงนะครับกูไม่สามารถเปลี่ยนตัวละครได้พี่กูแดง
ขอร้อยสิบได้เปล่า รู้เรื่องรู้เรื่อง
กูรู้แล้วไอ้เหี้ยปล่อยมันเข้าไปดิมันจะไปหามันทำไมอะ
กำลังกำลังโอน
ไปเร็วมาก
โอนไปแล้วโอนไปแล้ว
พี่กูหายเร็วมาก
เข้ายังเข้ายัง
หายเร็วมากมันหายเร็วมาก มันหายเร็วมาก
อยู่เลือดแดงพี่อยู่เลือดแดง
มือดีมือดี
ไปละกูไปละ ไปละกูไปละกูไม่อยู่ละ
ไม่ให้ออกไม่ให้ออก
เป็นบาสเดี๋ยวกูแบนแม่งเลย อยู่ไหน
แล้วกูหนีมาไม่มีใครรู้อะแล้วกูเนียน แล้ว
เปลี่ยนตัวละครก่อน
เอ้ยเพื่อนกูกูเพื่อนเดี๋ยวเอาไปเล่น
เยี่ยวค่ะ
โอ้สวย
แล้วกูเนียนกิฟแค่แหละแล้วกูเนียนกิฟ รอเลยเออกูรออยู่
ทิ้งมาเลยทิ้งมาเลย
โหซองร้อยเมตรไอ้เหี้ยลูกซองจริงปะเนี่ย
เก่งอยู่นั่นไปไหนแล้ววะ
อยู่ไหนกันน่ะอยู่ไหนกันน่ะ
เยี่ยวกลัวเว้ยเยี่ยวกลัวเว้ย
เออรอกูกลัว
โซโล่เลย
ไหนยิวไหนยิว ยิวมันยิว ยิวกูไปแล้ว
ไปแล้วกูไปแล้วประกันไปแล้วประกันน้องไปแล้วประกันไปแล้วประกันไปแล้วประกันกูไม่อยู่แล้ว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 
ใครวะไหนไหน
ตัวกระดูกตัวกระดูก
แล้วกูได้สองชั้น เอาไปขังที่มัน
โอ้ยพี่ยิวกูมืดไอ้เหี้ย
รอมาน้องรอมารอรอมารอมารอมา
ยิวไอ้เหี้ยไม่ห่วง
บ้านบอกเหงา
เล่น ไหนไหนเพื่อนเลขอะไรอ่ะ
ยิวพี่ไปไปพี่
โอเค
บ้านข่าวอยากแตกว่ะบ้านข่าวอยากแตกว่ะโหล
ไปดิเพื่อนไปดิ
ตีกูแตกก็หนึ่งกูว่าสภาพนี้ตีกูแตกก็หนึ่ง
กูสะกิดมันพี่ยิว
วัดได้ครับวัดได้
ไอ้บ้านข่าวบ้านข่าวบ้านข่าวจะแตกว่ะบ้านข่าวจะแตกว่ะกูเนี่ยเฮ้ย
เหลืองได้ด้วยความเหลือง
ไอ้หมดพี่ยิวกูดิ
ใครจะไหววะเฮ้ยสามตัว
แค่เดินผ่านหน้า
ผมผมต้องยืนที่ตีผมยิงฟรี เฮ้ยโอ้โหลงมาเต็มต่อ เต็มตีนเต็มตีนเต็มตีน
ไหนดูดิ
หุ้ย เฮีย แล้วพามาดูบ้านข่าวไงมีหลายฝั่งมันมีหลายฝั่งหลายฝ่ายทุกคนมีหลายฝั่งหลายฝ่ายหรือเปล่าหรือมีแค่กูกับมันที่จะแตกนี่คือเซตฟรี เอาทั้งตัวกูพยายามอยู่
เออสั่งดิ
อ้าวแตกแตก
อืม อืม บอกว่าสักตัวพยายามนะน้อง มันสามตัวโอ้โห สรุปเป็นอย่างที่กูคิด มันไม่มีเซตสาม เอ็กซ์ แอล ตีอื่นเลยมันมีแค่ผมก็ตีมันนะครับสามคนส่วนที่เหลือเป็นเซตฟรีไอ้เหี้ย
ยิงหลังนายิงหลังนา
แล้วผมมา แล้วผมปิดท้ายไงแล้วผมปิดท้ายไงกูเล่นตึกต่อ
นิกกี้พี่ชายยิงผมอ่ะ
แล้วกูเล่นตึกต่อ
พี่จะกับผมเป้าพี่จะกับผมเป้า
ไอ้ ไอ้หมาไอ้ยิงหมาหัวเตี้ย
พี่จะกับผมเป้าพี่จะกับผมเป้าพี่ไม่กล้าพี่กระโหลก
ไอ้ยิวจัดของอยู่ไม่น้องมันมีจัดของอยู่
ไหวแม่ง
ของของของกูจะหมดไรเหี้ย
ไอ้ยิวเล่นตึกยิวเล่นนั้นไปไม่ได้หรอกยิว
แอดแอดโอ้โห
ผม บอก
ว่าไงน้องว่าไง
พอพอของ
กูตายไม่พักเลยอ่ะ
อยากได้ของกูไอ้
ของกูหมดแล้วเนี่ยของกูหมดแล้วเนี่ย
เซ็ตครบแล้วพี่ยิว
ตายไม่พักเลย
พี่เซ็ตครบแล้วพี่ผมไปโยกหัวตาพี่พี่พี่รับ
ลืมไปกระเป๋าไอ้เหี้ย
พี่ผมตายไม่พักเลยจะร้องไห้แล้วนะ
จัดกูไก่แล้วกดไมค์กูโดนแน่เฮีย
เอ้ยลงทุนดีวะลงทุนดีวะ
แอดแม่งไม่เฟี้ยวนะ
มาแล้วพี่ยิวกูมา
กูมาละโอ้โห
โอ้ยพี่ยูโดนลวกพี่ยูโดนลวก
อันนี้มันตัวอะไรวะเนี่ยใช่แอดปะเนี่ยแอดแอด
นี่ตัวต่อหน้าโดนลวกจัด
ไม่ใช่แอดไอยิวยิวเอ็น
ทำไม ใช่เหรอ
ขอยับขึ้นตามสูตรแล้ว
ขึ้นตามตูด
โยเพื่อน
ว่าไง
ไม่ว่าไงหรอกเฉย
โอ้โห
พี่ยูพี่ยูพี่ยู
นายที่อยู่ใครเนี่ย
พี่ว่าแม่งเยอะปะ
ผมตีกับพี่ยิวไงพวกพี่ยิว
สามสาม
นี่ฮะของแท้ว่ะ
พี่พี่ว่าผมเข้า
กูไปโดนของไอ้
เนี่ยของแท้ว่ะ
พี่คอแห้งแล้วว่ะพี่คุยนะ
อ้าวไอ้ตัวหลุดตัวหลุด ไปแล้วไอ้เหี้ยตายสุดท้ายไม่ได้เล่นเลยถามว่าตายเพราะเพราะอะไรทุกคนเห็นไหมครับเห็นไหมครับเมื่อกี้อยู่อยู่ช่องทางผมขึ้นมาผมไปปั๊มยาแต่ผมหล่นผมไปกดตัวคิวไอ้เหี้ยตายแบบไม่ได้เล่นเลยโอ้โหเปิดคลิปมากว่าจะตายพอหลังจากนั้นคือตายไปพักเลยทุกคนโอเคก็ สำหรับวันนี้นะครับผมขอจากไปวันนี้ทุกคนนมโตซีก็มันผมบอกเลยว่ามันนะครับสนุกนะครับก็ลองมาหาโหลดเล่นกันได้นะครับแนวเปิดกล่องลูกซองคีเซตก็เปิดหาไม่ยากนะครับแต่เมื่อกี้คือแบบโอ้โหคลิปนี้ตายกูก็สองรอบนะรอบแรกเกาคอแล้วตายที่มันเห็นผมอยู่นิ่งๆอ่ะนะครับแล้วก็รอบที่สองรอบเมื่อกี้เลยเมื่อกี้ไม่ได้เกาคอครับผมกดแบบจากปั๊มยาแล้วคือแบบมืออีกมือนึงที่กดเดินอ่ะไปกดตัว คิว ซึ่งผมตั้งตัว คิว เนี่ยเป็นตัวเปิดคลังไว้พอกูเปิดคลังกูก็ปั๊มยาไม่ได้ทุกคนตายฟรีไอ้เหี้ยโอเคก็สำหรับวันนี้นะครับผมขอจากไปวันนี้ก็ถือว่าได้มันแล้วครับอย่างไรก็วันนี้ก็ได้ยิงสาม เอ็กซ์ แอล แตกแล้วเออไอ้เหี้ยมันลองมาร้องผมไม่ได้นะกูฝีมือร้อยเฮ้ยโอเคก็ไปละขอบคุณทุกคนที่ดูจบนะครับอย่าลืมนะครับตามมามีของแจกกับทุกคนลิงก์กลุ่มใต้คลิปทุกคนไปแล้วขอบคุณครับ